ไลฟ์สไตล์การเที่ยวแบบเจ้าถิ่นที่ชวนคุณมาใช้เวลาไปด้วยกันกับ อัยย์วีรานุกูลใน เที่ยวไป Like a Local
สวัสดีค่ะ ได้เวลาของเที่ยวไป Like a Local แล้วนะคะ คุณอยู่กับอัยย์วีรานุกูลค่ะ ทุกวันอาทิตย์ทุ่มครึ่งถึงสองทุ่ม ทางวิทยุครอบครัวข่าว สทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ นะคะ และคุณก็ยังคงสามารถติดตาม เอ่อ ชมภาพและเสียงได้ในเวลาเดียวกันทาง Facebook Live ของวิทยุครอบครัวข่าวค่ะ ติดตามการเดินทางของไอได้ทาง Instagram อัยย์วีรานุกูล แปด นะคะ แล้วก็ทาง Facebook Fanpage ของอัยย์วีรานุกูลค่ะ เอามาถึงในเรื่องของที่เกริ่นเอาไว้นะคะว่าบางทีเนี่ยหลายๆท่านมาเขาใหญ่กันหลายครั้งหลากหลายครั้ง แต่ในบางพื้นที่ในบางจุดหรือในบางสถานที่คุณอาจจะโอ้โห โอ้โหเลยก็ได้ว่า เอ้ย เราพลาดไปได้ยังไงนะ เหมือนไอนี่แหละ <laughs> ไอก็พลาดไปเลยล่ะ พอครั้งนี้เนี่ยพอไปเจอปุ๊บ ตั้งใจเลยว่าเดี๋ยวต้องเล่าให้คุณฟังแน่นอน คือที่นี่แต่แหม เหมือนไม่รู้จะเอามะพร้าวข้าวมาขายสวนหรือเปล่านะ คุณอาจจะเคยไปก่อนไอแล้วด้วยซ้ำ แต่ว่าไอพูดเลยว่าที่นี่คุ้มค่ามาก ก็คือเขาใหญ่อาร์ตมิวเซียมค่ะ ซึ่งเขาใหญ่อาร์ตมิวเซียมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ส่วนตัวของคุณพงษ์ชัยจินดาสุขนะคะ ซึ่งท่านเป็นนักธุรกิจผู้เป็นเจ้าของกิจการต่างๆในเครือจินดาสุขกรุ๊ปนะคะ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เนี่ยเป็นสถานที่ที่รวบรวมงานศิลปะชั้นครูระดับประเทศเลยนะคะ เอามารวบรวมไว้ที่นี่ทั้งหมดเลย เป็นของสะสมของคุณพงษ์ชัยที่คือท่านก็เป็นคนที่ชื่นชอบงานศิลปะนี่แหละ แล้วก็เอามาสะสมไว้มีทั้งภาพวาดภาพปั้น หรือว่างานประติมากรรมต่างๆ คือเยอะมาก มารวบรวมไว้ที่นี่ แล้วก็มีงานหลากหลายชิ้นมากเลยค่ะ ที่พลอยไปดูแล้วแบบ โอ้โห ชอบ แล้วโดยเฉพาะมีงานชิ้นหนึ่งที่เป็นระดับของระดับครูเลยทีเดียว ซึ่งไงแบบเข้าไปปุ๊บ โอ้โห สะดุด สะดุดใจเลยนะคะ ซึ่งงานชิ้นนี้เนี่ยเขาเรียกว่าประติมากรรมชนบท เป็น เป็น เป็นการ เป็นการรวบรวมหรือการทำงานศิลปะ บนกำแพงอ่ะ เหมือนเป็น เป็น เป็นผนังบ้าน เป็นกำแพงบ้านของอาจารย์ชลูดนิ่มเสมอค่ะ ซึ่ง ความพิเศษของงานชิ้นนี้คือการเลือกใช้ของใช้จริงๆ แล้วก็ของชาวบ้านเนี่ยเอามาจัดวางเอาไว้ในรูปแบบของชาวบ้านเลย เป็นงานปฏิ เป็นงานประติมากรรมที่โอ้โห คือหาดูยากมาก แล้วก็มีรวบรวมไว้เป็นแนวความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ มารวบรวมไว้ที่นี่นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าชิ้นนี้เนี่ย โอ้โห เข้าไปแล้วสะดุดอะ สะดุดเลยนะคะ แต่จริงๆไม่ใช่ชิ้นเดียวนะ สำหรับที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เนี่ย มีหลายชิ้นมาก และโดยเฉพาะคนที่ เอ่อ ศรัทธารักและเคารพ เอ่อ พระองค์พระพิฆเนศนะคะ ที่นี่ตั้งแต่หน้า หน้าประตูทางเข้าและทางเข้าของ เอ่อ เขาใหญ่ อาร์ตมิวเซียมนี่นะคะ ก็จะเป็นประติมากรรม องค์พระพิฆเนศองค์ใหญ่แบบมหึมาเลยทีเดียวอยู่ข้างหน้า เป็นงานของอาจารย์เฉลิมชัยค่ะ แล้วก็พอมีองค์ใหญ่ข้างหน้าแล้ว ข้างในจะเป็นรู้สึกจะเป็นจะเป็นงานรวบรวมงานของอาจารย์เฉลิมชัยทั้งหมดก็จะมี เอ่อ ประติมากรรม เอ่อ องค์พระพิฆเนศองค์เล็กอยู่ในห้องนั้นด้วยนะคะ แล้วก็มี เอ่อ มีงาน เยอะเลยทีเดียวนะคะ ของศิลปินมากมายเลยแบ่งถูกแบ่งเป็นห้องต่างๆนะคะ อย่างห้อง ห้อง เอ เนี่ยก็จะเป็นงานประติมากรรมที่เกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่เก้า แล้วก็มีงานผลงานของศิลปิน รุ่นใหม่ๆนะคะ ศิลปินร่วมสมัยรุ่นใหม่ๆ แต่ต้องเป็นศิลปินชั้นแนวหน้าเลยล่ะ ที่มาได้แสดงงานอยู่ในนี้นะคะ ส่วนในห้อง B เนี่ยก็จะเป็นผลงานระดับครูเลยทีเดียวอยู่ในห้องนี้ แต่ว่า เอ่อ ชิ้นงานที่โดดเด่นนะคะ จะเป็น จะเป็นงานของอาจารย์ถวัลย์ค่ะ ซึ่งชิ้นเนี้ย เอ่อ ต้องบอกเลยว่าแพงมาก แพงที่สุด ซึ่งชิ้นนี้นะคะ โดดเด่นมากด้วยการใช้สีแดง ซึ่ง เป็นผลงานที่ พอคุณ พอคุณเลี้ยวเข้าห้องไปปุ๊บ คุณจะเห็นผลงานชิ้นนี้โดดเด่นเลยค่ะ เพราะว่าเป็นสีแดงโดดออกมาเลยนะคะ ซึ่งอาจารย์ถวัลย์เนี่ยมีเอกลักษณ์ที่ยอมรับกันระดับโลกเลยว่าเป็นงานแสดงถึงปรัชญาตะวันตกและพุทธปรัชญาตะวันออกนะคะ มีทั้งปริศนาธรรม มีทั้งความก้าวร้าว มีทั้งความลุ่มลึก และก็ทรงพลังนะคะ คือภาพนี้เนี่ยถ้าคุณไปยืนดูนิ่งๆเนี่ย มันจะให้ความรู้สึก ไอรู้สึกแบบ เฮ้ย มันเหมือนมีพลังอะไรบางอย่าง <chuckles> อันนี้ อันนี้ คุณต้องไปดูเอง ห้ามเชื่อ ห้ามเชื่อในสิ่งที่ไอพูดนะคะ ต้องลองไปดูเองค่ะ ก็อยากเชิญค่ะ อยากเชิญชวนกันไปนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยไม่ได้มี เอ่อ เฉพาะศิลปะที่รวบรวมอยู่ในอาคารเท่านั้นนะคะ ข้างนอกก็ยังมีศิลปะประติมากรรม โอ้โห ชิ้นใหญ่ๆแบบ คือจัดวางเอาไว้ให้คุณได้ไป ไปเดินรื่นรมกัน เสพงานศิลป์กันเนี่ย ได้อย่างสบายๆเลย อากาศก็เย็นสบาย อากาศดีมากนะคะ มีทั้งแบบว่า เอ่อ มองไปเนี่ยเป็นภาพพาโนรามาเลย ไม่มีอะไรบังสายตาเลย คุณจะเห็นแบบโอบกอดภูเขา แล้วก็งานศิลปะเหล่านี้ตั้งโดดเด่นอยู่เลยนะคะ ถ้าจะให้ไอแนะนำก็ขอแนะนำว่าคุณไปได้ตั้งแต่ ถ้าชอบงานศิลปะนะ คุณต้องไปสักช่วงบ่ายๆ บ่ายสอง บ่ายสามอะ บ่ายสามเดินดูงานศิลปะข้างใน จิบ เอ่อ จิบเขาเรียกอะไร จิบกาแฟ จิบชากาแฟ เพราะว่าเขามีคาเฟ่ เอ่อ ให้คุณได้ ได้จิบด้วยนะ ระหว่างที่คุณจิบกาแฟ จิบชา จิบเครื่องดื่มไปเนี่ย ข้างในก็มีงานศิลปะให้คุณได้ชมอีกนะคะ แล้วก็ อ่ะ เดินดูของ souvenir สักนิดนึง เหมือนที่ไอเนี่ย เนี่ยไอก็ซื้อมาเนี่ยนะคะ เป็นงานของ เอ่อ อเดลนะคะ ซึ่งออกแบบไว้สวยเลยทีเดียว เป็นผ้า ผ้าปิดปากนะ แล้วก็พอตอนตกเย็น พระอาทิตย์ตกแดดร่มลมตกแล้ว คุณออกมาเดินดื่มด่ำกับงานศิลปะที่อยู่ภายนอกอาคาร พร้อมกับบรรยากาศดีๆ อากาศ อื้อหือ เย็นๆ สูดอากาศ ถ้าเราอยู่กรุงเทพแล้วเจอควันพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า นะ ไปเขาใหญ่ไปสูดอากาศดีๆนะคะ ก็ช่วงประมาณสัก สี่โมง ห้าโมงเนี่ย แดดกำลังหวานสวยเลยทีเดียวนะคะ ก็แนะนำเลยว่าให้ไปที่นี่ ที่สำคัญคือฟรีค่ะ ฟรีนะ แล้วก็เปิดให้ชมทุกวันค่ะ ทุกวันเลยตั้งแต่ประมาณ สิบโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นนะคะ ก็เข้าไปดูได้แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น คุณอาจจะเข้าไปแล้วก็ชมงานศิลปะ แล้วก็อาจจะช่วยเขาซื้อเครื่องดื่มสักนิดหน่อย และข้างๆก็จะมี art shop นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าน่าเป็นเจ้าของทุกชิ้นพูดเลย งานที่ art shop ที่นี่นะคะ อ่ะ ก็เชิญชวนกันไปนะคะ ที่เขาใหญ่ Art Museum สุนทรียศาสตร์แห่งศิลปะท่ามกลางขุนเขาโอบล้อม แหล่งรวมผลงานศิลปะในหอศิลป์สวนประติมากรรม
เที่ยวไป Like a local Lifestyle การเที่ยวที่ชวนคุณมาใช้เวลาไปด้วยกัน ที่วิทยุครอบครัวข่าว
อ่ะอย่างที่ไอเกริ่นเอาไว้นะคะว่าเขาใหญ่ยังมีอะไรอีกเยอะที่ไอเนี่ย <laughs> ยังไม่ได้ไปเห็นหรือว่าอ้าวมีแบบนี้อยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ อย่างเช่นที่นี่นะคะ เขาบอกว่าเป็นเขาวงกตต้นไม้ที่โอ้โห ถ้าคุณมาเขาใหญ่คุณไม่มาที่นี่ก็ถือว่าพลาดเช่นกัน ซึ่งไอคนหนึ่งละ <laughs> พลาดไปแล้ว และครั้งนี้ไอก็ตั้งใจมาเลยล่ะค่ะ จากถนนธนรัตน์มุ่งหน้าสู่เขาใหญ่นะคะ เลี้ยวซ้ายตรงที่ปากทางเป็นร้านอาหาร Country Kitchen นะคะ ตรงเข้าไปประมาณ สี่ กิโลเมตรค่ะ คุณจะเห็นบ้านสีส้มเด่นเป็นตระหง่านเลยนะคะ อยู่ทางขวามือ นั่นแหละพีทเมสค่ะ ซึ่งคุณธนาอัมพุชนะคะ ซึ่งเป็นพิธีกรแล้วก็เคยเป็นอดีตผู้ประกาศข่าวในช่องสามของเราเนี่ยนะคะ ก็เป็นเจ้าของที่นี่ พอมาถึงแล้วเราก็ได้โทรสัมภาษณ์พูดคุยกับคุณปลายละค่ะว่าเรื่องราวของพีทเมสเนี่ยมันเป็นมายังไงถึงได้มาสร้างเขาวงกตอยู่ตรงนี้นะท่ามกลางป่าเขาตรงนี้ที่เขาใหญ่นะคะ ไปคุยกับคุณปลายกันเลยค่ะ
ค่ะ มันเป็นเขาวงกตต้นไม้จริงนะคะที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จริงๆแล้วมันก็
อืม
อืมเสน่ห์ของมันอยู่ที่ที่การหลงหลงทางอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าหลงไปจุดมันถ้าหลงทางปุ๊บมันก็จะไปเจอจุดถ่ายรูปอะไรประมาณแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ
เอ่ อค่ะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่มาเนี่ยก็คือ คืออย่างนอกจากนักท่องเที่ยวทั่วไปแล้วอะค่ะเขาอาจจะชอบมาทำ team building กันที่นี่พี่ใหญ่เพราะเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่าเอ้ยมันก็จะได้แบบเฮ้ยมาได้ฝึกเรื่องของสติปัญญาไหวพริบทุกสิ่งอย่างการเป็นทำงานเป็นทีมหรืออะไรประมาณแบบเนี้ยค่ะ
อืมสติปัญญา ด้วยเขาวงกตอันนี้เลย
เออ ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องห้าไร่
อา งั้น อืมเฉพาะเขาวงกตนี้ห้าไร่
ห้าไร่แต่ว่าเดินถูกทางแค่กิโลเดียว แต่เดินถูกทางแค่กิโลเดียวนะคะพี่ใหญ่เพราะฉะนั้นต้องจับเวลาดูนะ
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าเออคือคือตอนนี้ที่ท่องเที่ยวเขาใหญ่มันลดน้อยลงแล้วต้องเข้าใจในเรื่องของภาวะเรื่องของโควิดเราก็สงสารคนอื่นๆเหมือนกันนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
อืม อืม
เพราะว่าพอมาเขาใหญ่ปุ๊บจริงๆเวลาเขา plan มาเที่ยวเขาใหญ่เขาเป็น route ปุ๊บเนี่ยมันหาที่เที่ยวไม่ได้เลยอ่ะเราเนี่ยแทบจะเหลือแค่หนึ่งในสองของที่เที่ยวที่เขาใหญ่แล้วอ่ะ
ค่ะ อืม อ
เออื
ม คือที่ยังเปิดอยู่ตอนนี้
ประมาณนั้นคือคือถ้าถ้า ใช่ถูกต้องคือถ้าพูดตรงๆก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมาเขาใหญ่เนี่ยจริงๆเนี่ยเราเป็นหนึ่งใน
ค่ะ
destination ที่ที่ไม่ควรพลาดเพราะว่ามันไม่มีที่เที่ยวที่อื่นแล้วใหญ่
อืม อืมนั่นเอง
ประมาณอย่างนั้นคือจริงๆแล้วค่ะที่ท่องที่ท่องเที่ยวอย่างเขาใหญ่พีทเมสของเราเนี่ยค่ะคือ เอ่อต่างชาติจริงๆชอบมากนะคะจริงๆก่อนหน้าที่จะมีโควิดเนี่ยคือนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นจากมาเลสิงคโปร์
อืม
เอ่อญี่ปุ่นหรืออะไรเงี้ยเขาจะมาเที่ยวมาถึงเมืองไทยปุ๊บเนี่ย
อืม
เขา list มาเลยแล้วเราเป็นหนึ่งใน list เลย
อืม อื
ที่ที่เขามาคือเราดังมากในต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ต้องขอบคุณเพราะว่าเวลาคนมาปุ๊บเขาก็รีวิวรีวิวปุ๊บเนี่ยในบ้านเมืองเขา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 ดูเสร็จเขาก็จะมาดู
ม อืม ค่ะ
อะไรเงี้ยคนคนมากันค่อนข้างเยอะถือว่าก็ เราประสบความสำเร็จในเขาเรียกว่าในในในผู้นักท่องเที่ยวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื มแล้วตอนนี้ตอนนี้ก็คือนอกจากนอกจากเขาวงกตแล้วเนี่ยในพื้นที่ของปายเนี่ยมีอะไรที่อยากจะแนะนำนักท่องเที่ยวอีกไหมคะ
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อแต่จริงๆของหนูก็คือเน้นที่เขาวงกตเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พยายามที่จะเอ่อดูแลแล้วก็เติมสีสันเข้าไปในเขาวงกตให้ให้ให้หลงทางแล้วสนุกมากขึ้นอย่างเช่นช่วงช่วงปลายปีที่ผ่านมาปายก็ไปเติมสีสันไปเติมตุ๊กตุนตุ๊กตาให้รู้สึกว่าเอ้ยหลงทางแล้วเขาแบบเออได้ถ่ายรูปมากขึ้นสนุกมากขึ้นอะไรเงี้ยมันก็มันก็เป็นสีสันประมาณนั้นแต่แต่มันคือเสน่ห์อะค่ะเพราะว่า
อืม อื ม ค่ะ
มันคือการหลงทางที่มันมีความสุขแล้วก็สนุกอะไรเงี้ยค่ะ
อืม เขาบอกว่าเสน่ห์ของการเดินทางก็คือการหลงทางนั่นเองใช่ไหม
ถูกต้องใช่แล้วค่ะมันคือระหว่างทางนี่แหละอะไรคะ
<chuckles> อ่า
แต่นี่คือระหว่างทางแล้วเราได้ถ่ายรูปด้วย
ค่ะ
สนุกด้วยได้บางคนบอกว่าเออได้ cardio ด้วย
<chuckles> นี่ปกติคนเขาเข้าไปไปในเขาวงกตเนี่ย
ค่ะ อ่า
สถิติเร็วสุดกี่นาทีคะ
เร็วสุดใช่ไหมคือถ้าเกิดเอาโดยเฉลี่ยเนี่ยครึ่งชั่วโมงถ้าถ้าเร็วที่สุดเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสักสิบกว่านาทีแต่สิบกว่านาทีเนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นเป็นเด็กเพราะ
อ๋อ เป็นเด็ก
เด็กทำสถิติดีใช่ใช่ทำสถิติดีกว่าผู้ใหญ่เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะเด็กน้อยจะวิ่ง
อ๋อ
อ่าเขาก็จะวิ่งอ่ะสมมติเดินทางแต่เขาวิ่งกลับอะไร
เด็กมันสนุกนะ
คือเขาวิ่งนะคะแต่เราเราเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็จะใช้เดินชิวๆไปถูกไหมคะ
อ๋อ
อืม
เวลามันก็จะใช้มากกว่าอยู่แล้วแต่เด็กน้อยคือเขาเขาจุดหมายปลายทางคือเพื่อความเขาสนุกมากในการที่จะเฮ้ยต้องหาทางออกให้เจอ
อ๋อ
นั่นคือเป้าหมายของเขา คือถ่ายรูปถ่ายรูปอะเด็กน้อยไม่สนใจหรอกอะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่สนใจอ่างั้นแสดงว่า
ใช่ เฮ้ยจะออกจะออกจะออกอะไรอย่างเงี้ย
เร็วสุด สถิติเร็วสุดคือสิบนาทีส่วนวันนี้เราจะทำลายสถิติ
สิบกว่านาที สิบกว่านาทีใช่จะบอกว่าช้าสุด มันก็เป็นชั่วโมงชั่วโมงอะค่ะพี่อายแต่ว่า
อ้าวงั้นวันนี้
อืม
มันก็เอาอะไรวัดไม่ได้เพราะว่าเขาเขา happy มากเพราะเขาก็ค่อยๆเดินแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายรูปแบบที่หนึ่งก็จุดหนึ่งก็ถ่ายรูปเป็นเป็นสิบเป็นยี่สิบ
เราสองชั่วโมง เราว่าง
อื
สามสิบอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาก็เดินไปเรื่อยๆของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม ค่ะ ก็อยากอยากให้ให้ให้ปลายลองคุยเรื่องของการท่องเที่ยวในช่วงโควิดเนี้ย
อืม
ค่ะ
เราต้องดูแลเราต้องคือมันเที่ยวได้นะแต่เราต้อง
อืม
ถูกต้องค่ะ
ดูแลตัวเองยังไงอะ
ถูกต้องค่ะก็คืออย่างหลายๆคนก็จะโทรมาถามว่าพิทเมสหรือพิทเขาวงกตเนี่ยเปิดหรือเปล่าเราเปิดเราเปิดนะคะเปิดทุกวันทุกวันจันทร์เอ่อทุกวันนะคะเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่เราจะย้ำเตือนผู้ที่จะเข้ามาท่องเที่ยวอยู่เสมอๆก็คือหนึ่งเรื่องของการเว้นระยะห่างแล้วก็สวมหน้ากากอนามัยอยู่เสมอๆแล้วก็เรื่องของการล้างมือบ่อยๆแต่ว่าเนื่องจากว่าเราเป็นสวนที่กว้างห้าไร่แล้วก็บรรยากาศเปิดโล่งอากาศแบบว่าเอ่อโปร่งโล่งสบายเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม อืม
เรื่องของความแออัดเนี่ยมันก็จะมีน้อยนะคะแล้วก็จะเห็นว่านักท่องเที่ยวก็จะเราก็จะเว้นระยะเอาไว้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของสถานที่มันก็เอื้อแล้วล่ะในการที่จะทำให้เอ่อไม่ไม่เกิดความแออัดหรือว่ากักกันของเชื้อโรคแต่ว่าในขณะเดียวกันนักท่องเที่ยวเองเนี่ยก็จะต้องดูแลตัวเองเป็นพื้นฐานอยู่แล้วซึ่งทุกคนด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะก็วันนี้ต้องขอบคุณมากปายเดี๋ยวพี่จะไปทำลายสถิติก่อน
สู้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 
ตั้งเป้าไว้สักสองชั่วโมง <chuckles> เราไม่รีบ
เอออีกอย่างอีกอย่างค่ะ
<chuckles> โอเคแล้วเจอกันค่ะปายสวัสดีจ้ะ
ได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ อ่ะคุยกันจบครบเรื่องราวนะคะ ทราบเรื่องราวของความเป็นมาของ Pete's Maze แห่งนี้แล้วนะคะ ก็ลงไปเดินกันละค่ะ ว่าดูซิว่าเราถ้าเราไม่รีบเราก็มีเวลาพอสมควรแหละ แต่ถ้าเรารีบก็ หาทางกันดีๆแล้วกันนะคะ ก็เป็นสถานที่ที่พูดเลยว่าไอไปเดินมาแล้วก็สนุกสนานแล้วก็เอ่อไม่ได้เหนื่อยมาก โดยเฉพาะถ้าคุณไปในช่วงเวลาที่อากาศเย็นๆหน่อยนะ โอ้โห บรรยากาศดีเลย แล้วก็แต่ละจุดอย่างที่คุณปลายว่าล่ะค่ะว่ามันจะมีจุดแวะ หรือถ้าเราหลงไปตรงไหนเขาก็จะมีจุดให้เราถ่ายรูปได้ แล้วก็ดูประติมากรรมที่เขาเอามาไว้นะคะ หรือว่าเรื่องราวของการ์ตูนต่างๆ ก็สนุกดีนะคะ ก็สำหรับคนที่เอ่อมาเขาใหญ่แล้วยังไม่เคยมาก็ขอแนะนำเลยค่ะ Pete's Maze แห่งนี้นะ ไปไม่ยากไปไม่ยาก ใกล้ๆนิดเดียวนี้เองนะคะ เราไปดูกันค่ะว่าเราจะใช้เวลาเข้าไปในเขาวงกตเดินกว่าจะหาทางออกได้เนี่ย ใช้เวลามากน้อยแค่ไหนลองจับเวลาดูนะคะ ก็จะสนุกดีถ้าไปกับเพื่อนฝูงก็ลองแข่งกันดูนะคะ ก็น่าจะสนุกค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าจะพาคุณไปดูหนังกลางแปลงกันค่ะ ท่ามกลางบรรยากาศใต้แสงดาวนะคะ แล้วก็มีจิ้มจุ่มร้อนๆอร่อยๆนะคะ กับที่พักเก๋ๆเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปอีสานอีสานกันค่ะ
เที่ยวไป Like a local Lifestyle การเที่ยวที่ชวนคุณมาใช้เวลาไปด้วยกัน ที่วิทยุครอบครัวข่าว
เราเข้ามาสู่เที่ยวไป Like a Local ค่ะ อยู่กับไอวีรานุกูลเช่นเคยนะคะ อย่างที่เราบอกแล้วว่าช่วงนี้เราจะพาคุณไป เอ่อดูหนังกลางแปลงกัน <laughs> ต้องบอกว่าทำไมต้องมาดูหนังกลางแปลงที่เขาใหญ่เหรอ ก็ไม่ใช่อะไรค่ะ คือสถานที่ที่ไอจะพาไปเนี่ย เอ่อเป็นเป็นบูติกรีสอร์ทที่เก๋มาก ชื่อว่าอีสานอีสานนะคะ เป็นบูติกรีสอร์ทที่อยู่บนถนนธนรัตน์นะคะ มุ่งหน้าตรงไปที่จะขึ้นเขาใหญ่นะคะ ขับไปแล้วก็ก่อนจะขึ้นเขาใหญ่เนี่ยมองทางซ้ายมือค่ะ จะเห็นจะเห็นอาคารหนึ่งที่รูปร่างเก๋มาก เป็นรูปร่างเหมือนกระติบข้าวนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยพูดเลยว่าตอนแรก ขับผ่านไปแล้วก็เอออันนี้เป็นเป็นอาคารที่แปลกตาดี แต่ว่าก็น่าสนใจแล้วก็สำหรับคุณผู้ฟังที่ฟังทางวิทยุครอบครัวข่าวเนี่ยอยากเห็นภาพของบูติกรีสอร์ทแห่งนี้เนี่ยก็เข้าไปดูได้ทาง Facebook Live ของวิทยุครอบครัวข่าวนะคะ ก็ที่นี่ชื่อว่าอีสานอีสานที่ต้องออกเสียงว่าอีสานอีสานเพราะว่าเขาชื่ออีสานซอโซสระอานอหนูไม่ไม่ตรีนะคะอีสานอีสานนะคะก็ให้อารมณ์มากเลยทีเดียวกับการเรียกชื่อนี้นะ เริ่มต้นก็เลี้ยวรถเข้ามาเลยนะคะ ก็จะเห็นป้ายกิ๊บเก๋เลยทีเดียว เข้าไปปุ๊บก็จะเป็นเหมือนเป็นยุ้งข้าวเป็นกระติบข้าวนะคะ ของทางอีสานนะคะ ที่สานด้วยไม้ไผ่คลุมเอ่อคลุมกับอาคารลงไปอีกทีนะคะ แล้วก็นี่เลยผีตาโขนค่ะ ออกมาต้อนรับคุณก่อนเลยนะคะ อยู่ข้างหน้าซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของทางเอ่ออีสานเลยนะคะ ในเรื่องของเทศกาลผีตาโขน เป็นหุ่นของผีตาโขนเนี่ยหลากหลายสีสันแบบสะดุดตาเลยทีเดียวนะคะ มาต้อนรับคุณอยู่ข้างหน้าอาคารเลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เข้าไปในล็อบบี้ โอ้โห การตกแต่งนี้ต้องบอกว่า เออเป็น เป็นความ เป็นความอีสานที่มีความ มีความสมัยใหม่ที่ลงตัวมากนะคะ เพราะว่าใช้ ใช้ ใช้ไม้ไผ่นะคะ เอามาสาน เอามา มา มาเป็นส่วนหนึ่งในการตกแต่ง เอ่อ ล็อบบี้ หรือว่าตัวอาคารนะคะ ก็ถือว่าเป็น เป็นการตกแต่งที่ลงตัว ดูโปร่งๆ สบายๆ สะอาดสะอ้านเลยทีเดียวนะคะ เข้ามาก็มีการสแกน มีการสแกน คิว อาร์ Code มีการ เอ่อ เช็คเรื่องอุณหภูมิร่างกายว่า เราไม่เป็นไข้นะ เข้ามาในนี้ แล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ ก็เป็นมาตรฐานสำหรับพวกเรา New Normal นะคะ ในการท่องเที่ยวแบบนี้เราก็ต้องอย่าลืม อย่าลืม อย่าลืม แมส เจลล้างมือ แล้วก็ เอ่อ ถ้ามีเครื่องวัดอุณหภูมิตัวเองติดไปได้ก็ดีเลยนะคะ เราก็วัดอุณหภูมิเราอะเข้าไป แล้วพอเข้าไปปุ๊บไปก็เห็นองค์พระพิฆเนศ ไม่เคยเห็นปางนี้มาก่อนเลย องค์พระพิฆเนศของที่นี่นะคะ ของอีสานอีสานเนี่ย บ่งบอกถึงความเป็นอีสานมาก เพราะว่า องค์พระพิฆเนศเนี่ยเป่าแคนด้วยเออน่ารักดีคือสะดุดสะดุดตาสะดุดใจสำหรับใครที่เคารพรักนับถือองค์พระพิฆเนศนะคะ ก็ไปชมได้องค์พระเอ่อองค์พระพิฆเนศแบบในในในเวอร์ชั่นของการเป่าแคนนะ ระหว่างทางเดินล็อบบี้เนี่ยไปยังห้องพักนะคะ ก็เขาก็จะจัดเป็นสวนหย่อมพร้อมน้ำตกเอาไว้ริมทางเดินตลอดทางเลยเนี่ย มีลำธารมีต้นไม้เขียวชอุ่มเลยทีเดียวนะคะ คือเดินไปเนี่ยได้ยินเสียงน้ำไหลอยู่ตลอดเวลาก็รู้สึกเออเพลิดเพลินและ แล้วก็ชมบรรยากาศตอนที่ไอไปถึงเนี่ยก็ช่วงประมาณบ่ายๆแล้วล่ะ แดดร่มลมตกก็บรรยากาศดีมาก แล้ววันนั้นที่ไปอากาศเย็นด้วยนะคะ ในส่วนของห้องพักนะคะจะมีอาคารที่พักเนี่ยสามอาคารนะคะ ไม่สูงมากมีแค่เอ่อสองชั้นนะ ห้องพักเนี่ยเขามีทั้งหมดสาม type ค่ะ ก็จะเป็น superior room แล้วก็ deluxe room แล้วก็ห้องสูทนะคะ แล้วในห้องแต่ละห้องเนี่ยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็น superior room เนี่ยเขามีการตกแต่งแบบจัดได้อย่างโอ้โห คือเรียกว่าจัดเต็มเลยทีเดียว ทุกสิ่งทุกอย่างเตียงนอนเนี่ยนุ่มมาก คือ คือสมัยนี้นะไอ้ว่านะหลายๆรีสอร์ทหรือหลายๆโรงแรมที่พักเนี่ยนะคะ เขาจะเน้นเตียงนอนหมอนแล้วก็ผ้าห่มเนี่ย โรงแรมไหนรีสอร์ทไหนนะเมีเตียงดูดวิญญาณบ้าง จะต้องไปลองกันให้ได้ทีเดียว และที่อีสานอีสานนี่ก็เป็นหนึ่งที่นะคะ ที่มีเตียงดูดวิญญาณ ต้องพูดเลยว่าดูดวิญญาณจริงแค่คุณไปนั่งแล้วไปแตะเอาหน้าไปแนบนิดนึงนะ คุณก็อยากจะหลับแล้วอ่ะ อยากจะนอน อยากจะแบบซุกไซไปกับเตียงเลยนะคะ แต่ว่าการตกแต่งของเขานะคะ ในห้องกับทุกห้องเนี่ย เขาจะมีผ้าที่เป็นผ้าขาวม้ามาเป็นส่วนในการตกแต่งห้องทั้งหมดเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของชาวอีสานนั่นเองก็จะมีผ้าขาวม้าไม่ว่าจะพาดไหล่พาดเอวแบบคลุมหัวหรือทำอะไรก็ตามนะคะ เขาก็จะใช้ผ้าขาวม้า และที่สำคัญในห้องแต่ละห้องจะมีระเบียง ระเบียงเราก็สามารถไปนั่งเล่นชมบรรยากาศทิวทัศน์ข้างนอกก็ได้นะคะโอ้โหสดชื่นมากเลยทีเดียวที่นี่เนี่ย บรรยากาศภายนอกนะคะที่เห็นเนี่ยคือก็ตกแต่งเป็นเป็นสวนหย่อมแบบสบายๆมีน้ำพุมีสระน้ำการตกแต่งของทั้งโรงแรมทั้งรีสอร์ทเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของไม้ไผ่มีเครื่องทำมาหากินวิถีชีวิตของคนอีสานเครื่องมือเครื่องไม้ในการทำไร่ไถนาอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่ค่อยเห็นตามโรงแรมไหนที่จะมีมีจอมีจอฉายหนังกลางแปลงนะคะและที่สำคัญคือมีทุกวันด้วยค่ะตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงสามทุ่มนะคะหนังก็จะมีวันละสองเรื่อง นั่งรับประทานจิ้มจุ่มกันไปทานอาหารอีสานกันไปแล้วก็ดูหนังกลางแปลงกันไปนะท่ามกลางบรรยากาศภายใต้แสงดาวแสงจันทร์ก็แล้วแต่วันนั้นเนี่ยแสงอะไรจะมาก่อนนะคะ และในส่วนของอาหารนี่พูดเลยว่า แหมพูดแล้วกลืนน้ำลายอีกแล้วจิ้มจุ่มอร่อยมากน้ำแกงเขาอร่อยมากน้ำซุปอร่อยมากนะคะแล้วก็มีเรื่องของส้มตำจะเป็นตำอีสานตำนัวตำแซ่บตำอะไรต่างๆคุณสามารถสั่งได้หมดคือรสชาติเนี่ยถือว่าสุดสุดยอดแล้วค่ะ อ่ะพอมาพูดถึงอาหารเช้านะคะในส่วนของอาหารเช้าเนี่ย ตลอดเวลาที่คุณเดินไปมาในโรงแรมเนี่ยคุณต้องใส่แมสนะคะแล้วก็ในอาหารเช้าคุณก็ต้องใส่แมสด้วยถ้าคุณไม่ได้นั่งอยู่ที่โต๊ะและที่สำคัญเขาก็จะมีถุงมือเอ่อถุงมือให้ซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยเกือบทุกโรงแรมละมีถุงมือให้เราใส่เพื่อเวลาไปตักอาหารให้เราต้องใส่ถุงมือแน่นอนนะคะจะได้เอ่อป้องกันเรื่องของเอ่อไวรัสโรคระบาดเหล่านี้ด้วยนะคะ แหมเรื่องราวของเขาใหญ่นะคะที่ต้องบอกว่า เราไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ยถึงไม่รู้ว่าเขาใหญ่เขามีอะไรแบบนี้เยอะแยะไปหมดเลยนะคะก็เป็นว่า คือไอ้พลาดไปหลายจุดของเขาใหญ่เหมือนกันแต่ไม่ต้องห่วงค่ะ พลาดไปแล้วถือว่าไม่ผิด แต่ถ้ารู้แล้วไม่เล่าต่อเนี่ยผิดมากค่ะไอก็ถือว่าอะในเมื่อเราได้ลองไปไปรู้ไปเห็นไปหามาแล้วเนี่ยนะคะเที่ยวไป Like a Local ก็จะนำมาบอกกล่าวมาเล่าต่อให้คุณได้ฟังกันทุกเรื่องไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามจะเรื่องของการท่องเที่ยวหรือว่าเรื่องราวที่เป็นประโยชน์นะคะไอก็จะสรรหามาพูดคุยกันมาเล่าให้คุณได้ฟังกันในทุกวันอาทิตย์ทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หกแห่งนี้นะคะแล้วก็คุณสามารถชมภาพ และเสียงได้ในเวลาพร้อมกันทาง Facebook Live ของวิทยุครอบครัวข่าวค่ะติดตามการเดินทางของไอได้ทางแฟนเพจของไอวีรานุกูลนะคะแล้วก็ Instagram ไอ อี วีรานุกูลแปดค่ะ สำหรับคุณผู้ฟังอยากให้ไอไป ขุดคุยหาเรื่องราวอะไรมาคุยกันมามาเล่าให้ฟังนะคะก็บอกกันมาได้นะคะทาง ทาง Facebook Live ของวิทยุครอบครัวข่าวแห่งนี้ล่ะค่ะพูดคุยกันนะคะแลกเปลี่ยนกันหรือมีที่ไหนอยากจะให้เที่ยวไป Like a Local เราลองไปรีวิวไปดูไปเห็นไปเก็บมาเล่าให้คุณได้ฟังก็ส่งมาบอกไอได้นะคะ ครั้งหน้าเราจะไปไหนก็อย่าลืมติดตามค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ